สวัสดีค่ะพี่น้องคะมาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องของสาวกาฬสินธุ์ค่ะกาฬสินธุ์อินอิตาลีนะคะเนาะมื้อนี้ค่ะ เจอกันกลางค่ำกลางคืนเลยนะคะ ขณะนี้ที่อิตาลีก็น่าจะเวลาประมาณ จะ5 ทุ่มแล้วนะคะสาวกาฬสินธุ์ก็ลงมาข้างล่างนะคะเนาะพาหมามาเดิน ก็เลยได้โอกาสนะคะเนาะพาพี่น้องมาชมบริเวณรอบๆนะคะเนาะนี่ค่ะเนาะว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งหิ่งห้อยค่ะ แต่บ่รู้ว่าสิเจอบ่นะคะเนาะ เดี๋ยวตามสาวกาฬสินธุ์มากันเลยนะคะเนาะไปดูหิ่งห้อยกันค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะถ่ายให้เบิ่งบริเวณรอบๆนี่นะคะเนาะว่าเป็นจังไดนะคะเนาะบ่น่ากลัวคือบ้านเฮาได้พี่น้องคะเพราะว่ามีไฟรอบเนาะค่ะเนาะถนนเนาะเป็นไฟรอบเลยนะคะนี่เห็นไหมคะนี่ทางด้านหลังนี่ค่ะสาวกาฬสินธุ์เดินมาจากฝั่งนู้นนะคะเนาะ เป็นจังไดค่ะ หนามาเดินค่ะกลางคืนอากาศดีค่ะพี่น้องคะไม่ร้อนแล้วก็บ่หนาวนะคะเนาะเดี๋ยวตามสาวกาฬสินธุ์มาเลยค่ะว่าเฮาสิเจอหิ่งห้อยบ่นะคะเนาะไปกันค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะสาวกาฬสินธุ์พาพี่น้องเขามาถึงแล้วนะคะเนาะที่เราจะมาชมหิ่งห้อยกันนะคะเนาะนี่ค่ะเห็นพี่น้องเห็นไหมคะ นี่นะคะ เป็นแสงไฟนะคะเนาะนี่ระยิบระยับนี่ก็คือเป็นแสงของหิ่งห้อยนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่อยู่ในสวนสาธารณะเนาะค่ะ เห็นไหมคะ หิ่งห้อยเมืองมิลานก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะบ่เห็นบริเวณรอบๆนะคะเนาะเพราะว่ามืดแล้วเนาะ คันบ่มืดก็บ่เห็นหิ่งห้อยพี่น้องค่ะ <laughs> ก็ต้องมาตามป่าที่มันมืดๆแบบนี้นะคะเนาะ อาจจะบ่ค่อยชัดเนาะนี่ แต่ก็พอเห็นนะคะ ว่าเป็นแสงของหิ่งห้อยนะคะเนาะนี่ นี่ค่ะ เห็นเป็นแสงไฟนะคะเนาะระยิบระยับอยู่ตรงข้างหน้านี่เนาะ นี่ค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆค่ะ เดินไปข้างหน้ากันเนาะ นี่ค่ะฝั่งนี้ก็จะมีคือกันเนาะค่ะเนาะ ฟังและเสียงสาวกาฬสินธุ์ไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะมันอยู่ในสวนที่มืดเนาะมันก็ ไม่มีอะไรให้ดูนอกจากความมืดแล้วก็แสงไฟของหิ่งห้อยอย่างนี้นะคะเนาะนี่เห็นปะคะ เป็นแสงกับไฟกระพริบปิ๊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 บไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อคืนค่ะ แล้วก็มาชมหิ่งห้อยด้วยเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นเป็นแสงนะคะระยิบระยับอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะพาเดินเข้าไปอีกนะคะเนาะว่าอาจจะเจอเยอะกว่านี้เห็นไหมคะนี่ข้างหน้า นี่ค่ะจุดข้างหน้านี่ค่ะ เห็นเป็นแสงไฟนะคะระยิบระยับเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะเดินไปทางอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะเนาะ อยู่ติดถนนค่ะ นี่อยู่ตรงนี้จะเป็นคลองนะคะแถวคลองถึงมีหลายพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่เยอะแยะพี่น้องนี่ค่ะ อยู่มิลานก็มีหิ่งห้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่ค่ะ เห็นไหมเป็นแสงไฟระยิบระยับอยู่เนาะค่ะเนาะ สวยค่ะ สวยงามเนาะ ถึงนั้นเวลาของเพิ่นแล้วค่ะ ถึงฤดูของเพิ่นเนาะมันก็จะออกมาเนาะค่ะเนาะ แล้วฝั่งนี้เป็นถนนพี่น้องเห็นบ่ค่ะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ส่องให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะนี่เป็นถนนเนาะค่ะมีแสงไฟอยู่ใกล้ๆถนนเองเด้พี่น้องค่ะนี่สาวกาฬสินธุ์เดินมาจากฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือตรงที่สาวกาฬสินธุ์เดินมาเมื่อกี้เนาะ ค่ะ แล้วมาตรงนี้ก็ที่ที่มีหิ่งห้อยอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์พาพี่น้องเดินเข้าไปข้างในอีกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ นี่ค่ะข้างในเนาะแล้วข้างในสาวกาฬสินธุ์ว่าบ่ค่อยหลายเท่ากับตรงเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่มันก็ยัง มีพอให้เห็นเนาะนี่ค่ะ นี่อยู่ใกล้ๆเพิ่นนี่แหละเนาะเขาใกล้บ่ได้ค่ะคันเขาใกล้เพิ่นก็จะหายไปเนาะเฮาก็สิ ยืนอยู่ไกลๆนิดนึงเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็นแสงไฟเนาะระยิบระยับอยู่นะคะเนาะ นี่ค่ะ ต้องถือกล้องรอบเพิ่นบินมาค่ะเดินเข้าไปหาเพิ่นบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นหนีค่ะ เดี๋ยวเบิ่งสาวกาฬสินธุ์พายางเข้าไปตรงใกล้ๆตรงคลองตรงนี้นิดนึงนะคะเนาะ ต้องมองกันเด้อเดี๋ยวย่านตกคลองพี่น้องค่ะมันข้างล่างก็เป็นคลองน้ำเด้อตกลงไปนี่ก็สิอาจจะต้องไปงมนะคะเนาะ อ๋อเพิ่นอยู่ในคลองค่ะพี่น้องนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะนี่ เพิ่นอยู่ในคลองไหมคะนี่ นี่นะคะตรงข้างล่างนี่จะเป็นคลองน้ำเนาะมันก็สิพากันอยู่ใกล้ตรงที่มันมีน้ำนะคะเนาะเหมือนคลองที่บ้านเฮานะคะที่ก็จะไปนั่งเรือชมหิ่งห้อยนะคะเนาะก็จะอยู่ตามคลองเนาะค่ะพายเรือไปชมเนาะ หิ่งห้อยมันก็จะอยู่ตามคลองน้ำอย่างนี้เนาะค่ะนี่เห็นบ่ค่ะมันอยู่ใกล้กับน้ำเนาะเนี่ยเห็นบ่ โอ้ยอยากให้พี่น้องมาเห็นน้ำอยู่เด้อเมืองนอกก็มีหิ่งห้อยให้ชมนะคะ นี่ค่ะ โอเคเนาะคืนนี้ก็พาทุกคนมาชมหิ่งห้อยนะคะหิ่งห้อยที่เมืองมิลานเนาะ นี่ค่ะ นู่นเห็นไหมเป็นแสงที่ระยิบระยับที่เห็นนะคะพี่น้องค่ะเป็นแสงไฟเล็กๆที่เห็นนะคะบินผ่านนี่เนาะก็คือหิ่งห้อยเนาะ โอเคนะคะ เอาละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์กับที่พาพี่น้องกลับบ้านแล้วนะคะเนาะพามาเบิ่งหิ่งห้อยเนาะค่ะ นี่แหละนี่เห็นปะ ตรงที่สาวกาฬสินธุ์พาเข้าไปใช่ละนี่ตรงข้างล่างนะคะเนาะนี่แหละเข้าไปตรงข้างล่างเมื่อกี้นี่ค่ะที่สาวกาฬสินธุ์พาไปเบิ่งหิ่งห้อยเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาพี่น้องกลับบ้านแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเพื่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะมาเบิ่งว่าสาวกาฬสินธุ์จะพาพี่น้องเนาะค่ะไปเฮ็ดหยังเนาะหรือว่าไปดูอะไรหรือว่าเฮ็ดอิหยังกินนะคะจะมาติดตามกันอีกที่นึงเนาะค่ะเนาะช่วงนี้สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปเด้อ <laughs> โอ้ยอัน เฮ็ดงานนะคะก็บ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งหลายมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสพามาเบิ่งหิ่งห้อยยามมื้อคืนนะคะเนาะ แล้วก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะที่แถวบ้านสาวกาฬสินธุ์เนาะ เดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สาวกาฬสินธุ์ก็จะขอตัวลาพี่น้องมาเพียงแค่นี้นะคะ จังกลับมาพ้อกันใหม่นะคะเนาะ จังใดก็อย่าลืมนะคะเด้อช่วย กดติดตามให้สาวกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะเนาะแล้วก็สั่นกระดิ่งนำเด้อเพื่อสิได้บ่พลาดการ คลิปใหม่ๆนะคะของสาวกาฬสินธุ์เนาะที่สำคัญเลยนะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจสาวกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องคะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้สาวกาฬสินธุ์ก็สิขอตัวลาพี่น้องก็เพียงแค่นี้นะคะเนาะขอให้พี่น้องทุกคนนะคะเนาะมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะเนาะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย